ในบางที่เนี่ย เขาจะกล่าวว่าปริวาสมีสี่ มีข้อไหนเพิ่มมารู้ไหมครับ อปฏิจฉันนปริวาส แต่ที่จริงแล้วอปฏิจฉันนปริวาสมันไม่ใช่ปริวาสแบบนี้นะครับมันไม่ใช่ปริวาสสำหรับภิกษุผู้ต้องสังฆาทิเสส มันเป็นกรณีพวกเดรัจฉีประเภทชีเปลือย ที่จะมาบวชนะครับ พระเจ้าให้อยู่ปริวาสก่อน เพื่อขัดเกลาก่อนนะครับเพราะว่าบางทีมันมีพวกที่มาบวชเพื่อจะทำลายก็มีเหมือนว่าให้อยู่ปริวาสดูก่อนว่าจะบวชจริงไหมถ้าอดทนจนอยู่ปริวาสครบก็ให้บวชองค์ของการปกปิดอาบัติ10อย่าง พอจำได้กันไหมครับถ้าไม่ดูหนังสือ อาบัติ รู้ว่าเป็นอาบัติเป็นปกตัตตะรู้ว่าเป็นปกตัตตะเป็นผู้ไม่มีอันตรายรู้ว่าเป็นผู้ไม่มีอันตรายเป็นผู้สามารถรู้ว่าเป็นผู้สามารถประสงค์จะปกปิดปกปิดมันก็ไม่ได้จำยากอะไร นะสังเกตดูวิธีการจำครึ่งแรก ท่านไล่ครึ่งหลังด้วย ไอ้ครึ่งหลังจะเป็นรู้ใช่ไหมครับแล้วข้อสุดท้ายก็เปลี่ยนนิดเดียวประสงค์จะปกปิดกับปกปิดนั่นเอง มันอยู่ที่เรานะท่านพวกเนี้ย อาจจะจำหรือเปล่า ถ้าอยากจะจำเนี่ยบางทีมันจำได้เลยนะแต่ถ้าเกิดท่านสักก็ฟังเฉยๆชิวๆไปนะ มันจำไม่ได้ครับ แล้วเรื่องนี้สำคัญนะเพราะว่าถ้าเกิดท่านจำได้ท่านจะสามารถวินิจฉัยเองได้ว่าท่านปิดอาบัติได้ยัง แล้วถ้าเกิดท่านปิดอาบัติผลคืออะไรครับ ท่านจะต้องอาบัติเพิ่มถ้าเกิดจงใจปกปิดอาบัตินะครับพออรุณวันใหม่ขึ้นก็จะต้องอาบัติทุกกฎเพิ่มอีก1ตัว แต่ถ้าเกิดเป็นกรณีปิดอาบัติสังฆาทิเสส นอกจากเป็นการต้องอาบัติเพิ่มแล้วจะต้องอยู่ปริวาสนานขึ้นด้วย ถ้าเกิดท่านต้องอาบัติแล้วปิดไว้นานๆเนี่ยไปอยู่สุทันตปริวาส3วันไม่ออกนะครับเอาคร่าวๆก็คืออยู่เท่าที่ปกปิดไว้ ยิ่งปิดไว้นานๆยิ่งต้องอยู่นานนะครับ คราวนี้มีวิธีการเปิดเผยอาบัติก็ทำได้ทั้ง3แบบนะจะบอกเฉพาะวัตถุก็ได้คือบอกว่าทำอะไรเลย บอกกับเพื่อนนั้นเนี่ยผมจับต้องผู้หญิงด้วยกำหนัด ผม จงใจปล่อยสุจิหรือพูดแบบภาษาทั้งโลกพูดกันก็ได้นะครับชักว่าวอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนสนิทกันมากนะเรียนเรื่องพวกนี้เนี่ยมันต้องใส่ใจมหากรุณาธิคุณนะครับ คือบางทีเราเรียนเรื่องเมถุนก็ดีสังฆาทิเสสต่างๆก็ดีบางทีมันคะนองนะ ผมเคยบรรยายแล้วพระถามปัญหาเนี่ยบางทีรู้เลยว่าเขาถามแบบคะนองอะ ถามแบบจะให้มันเฮฮานะบางทีต้องใส่ใจให้ดีนะครับที่พูดถึงตอนคำนำไปว่าพระเจ้าอาศัยมหากรุณาธิคุณ นะจึงบัญญัติวิธีการออกจากอาบัติเหล่านี้ให้ภิกษุนะครับเหมือนกับหมอที่หวังความหายโรคของคนป่วยถ้าเราใส่ใจจุดนี้เราจะไม่มีความคะนองในการพูดเรื่องพวกนี้นะครับ แล้วความเป็นผู้ฉลาดในการออกจากอาบัติเนี่ยเป็นความเจริญในศาสนานี้นะ เวลามีอาบัติก็ออกจากอาบัติได้นะครับเป็นผู้ไม่มีโทษ เพราะว่าพระเนี่ยไม่เหมือนโยมเขานะ ที่อาจารย์เคยเล่าให้ฟังเรื่องสารนานิอุบาสกใช่ไหมครับเมาแอเลยนะอ้าวบรรลุธรรมได้เฉยเลยก่อนจะตาย ทำไมทำงั้นได้อะ เพราะว่าคฤหัสถ์ เขาไม่ต้องมีการออกจากอาบัติเหมือนพระนะครับ แค่เขาฟังธรรมอยู่อย่างนี้นะแล้วเขามีใจจะสมาทานรักษาศีลเนี่ย เขาก็ชื่อว่าเป็นผู้มีศีลได้แล้วนะครับ แต่ของพระเนี่ยแค่มีใจอย่างเดียวไม่ได้ ต้องออกจากอาบัติด้วย เช่นถ้าเกิดท่านเป็นสังฆาทิเสสก็ต้องไปอยู่ปริวาสมนัตอะไรเป็นต้นถ้าเกิดท่านต้องอาบัติข้ออื่นก็ต้องไปแสดงอาบัติอย่างนี้นะไม่ใช่ว่าแค่คิดในใจแล้วจะเป็นผู้บริสุทธิ์ มันต่างจากโยมแบบนี้ นะ ฉะนั้นพระถ้ามีศีลไม่บริสุทธิ์เนี่ย ไม่ต้องพูดถึงการบรรลุธรรม แม้แต่เอกคตาจิตก็ไม่ได้ เคยได้ยินคำว่าเอกคตาจิตไหมครับ สมาธิอ่ะ ยิ่งเป็นชื่อหัวข้อนี่นะพระวิปัสสนาจารย์เลยนะ นี่เป็นเรื่องการปฏิบัติโดยตรงเลยนะครับดังนั้นถ้าเกิดศีลเบื้องต้นที่เป็นศีลวิสุทธิเบื้องต้นไม่ได้แล้วเนี่ย สมาธิเป็นต้นไม่มีเกิดนะครับมันเกิดไม่ได้ สร้างอาคารก็ต้องถมที่ทำให้มันแน่นก่อนนะครับฉันใดฉันนั้นนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่ชำระศีลเบื้องต้นให้บริสุทธิ์ดีก่อนมันไม่สามารถรองรับคุณธรรมต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นฌานมรรคผลต่างๆนะครับ ทีนี้ถ้าเราเรียนรู้วิธีการออกจากอาบัติได้อย่างถูกต้อง เวลามีอาบัติแล้วก็รีบทำคืนซะขวนขวายออกจากอาบัติเป็นผู้บริสุทธิ์จากอาบัติได้เนี่ยเหมือนกับไฟไหม้หัวอยู่อย่างนี้นะ ไม่ต้องไปทันคิดอย่างอื่นแล้วรีบดับไฟก่อนพระเหมือนกันนะครับเวลาพลาดต้องอาบัติบางอย่างไปก็รีบทำคืนนะครับไม่ได้ปล่อยวางละทิ้งว่าเอ้ยช่างมาเถอะไม่เป็นไร เนี่ยสังฆาทิเสสมันต้องได้อยู่แล้วนะครับปุถุชนนะถ้าเป็นผู้ที่มีราคะอยู่เนี่ยครับมันก็ต้องได้แต่คราวนี้ต้องแล้วเนี่ยอยู่ที่ว่าสนใจจะออกจากอาบัติตรงนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าถ้าเป็นสังฆาทิเสสเนี่ยมันจะต่างจากอาบัติข้ออื่นที่ปลงอาบัติก็ออก มันต้องมีการประพฤติวุฏฐานวิธีแบบนี้ซึ่งขนาดไม่ปกปิดนะยังต้องมีมานัต6ราตรีเลย ฉะนั้นถ้าปิดยิ่งหนักไปใหญ่เลย ยิ่งจะต้องอยู่นานไปนั้นอีกนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดเรามีใจจะออกแล้วเนี่ย ลัทธิธรรมมันเกิดในใจแล้วลัทธิธรรมมันคือความละอายในใจมันเกิดนะครับนี่โอตตัปปะมันเกิดเนี่ย ไอ้ตอนนั้นเป็นกุศลนะตอนที่พยายามจะออกจากอาบัติเนี่ยนะครับถึงยังออกไม่สำเร็จก็ตามแต่ว่าตอนนั้นยังไง ในใจเราเป็นผู้มีศีลอยู่แล้ว อันนี้ปริวาสมี3ประเภทนะครับปฏิจฉันนะสุทันตะแล้วก็สโมทาน วันก่อนสอนถึงปฏิจฉันนะ ปฏิจฉันนะจำไม่ง่ายคือกรณีที่รู้ชัดเจนเรื่องวันที่ปกปิด ต้องกี่ครั้งปิดไว้ครั้งละกี่วันเช่นต้องไว้3ตัว3ตัวนี่คือ3ครั้งนะครับปิดไว้ตัวละ3วัน ก็อยู่ปฏิจฉันนะเพื่ออาบัติที่ปิดไว้3วันได้เห็นไหม ไม่ต้องไปบวกวันนะไม่ใช่ต้องไปบวก3บวก3บวก3ไปเป็น9วันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามันปิดเท่ากันคือ3วัน ก็อยู่แค่3วัน นี่เรียกว่าปฏิจฉันนะปริวาสนะครับ ต่อมาสุทันตะปริวาสที่เราคุ้นชื่อกันมากเลยชื่อเนี้ย สุทันตะปริวาสเนี่ยมี2อย่างนะครับจุลสุทันตะกับมหาสุทันตะ ความแตกต่างคือ จุลสุทันตะ เพิ่ม หรือลดวันก็ได้ ถ้าเกิดท่าน เคยฟังกรรมวาจาสวด สุทันตะปริวาสนะครับมันจะไม่มีการระบุวันเอาไว้ในสุทันตะปริวาสสองอย่างนั้นภิกษุใดถูกพระวินัยธรถามอยู่ว่าท่านรู้สึกว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดวันโน้นปักโน้นเดือนโน้นหรือปีโน้น ก็คือถามมาเลยว่าท่านจำได้ไหมว่าท่านเป็นผู้บริสุทธิ์ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เป็นผู้ต้องอาบัติเป็นอาจินนะเช่นต้องสังฆาทิเสสประจำเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดเผยสักทีนึงท่านพอจำได้ไหมว่าไอ้ที่วันที่ท่านไม่ต้องอาบัติละ มีไหม จะเป็นการถามตามลำดับนับตั้งแต่วันอุปสมบทมาเลยนะครับ หรือจะเป็นการถามทวนตามลำดับตั้งแต่วันที่เปิดเผยอาบัติถอยหลังไปก็ได้ พระนั้นก็จะตอบว่าขอรับท่านผู้เจริญข้าพเจ้ารู้อยู่ข้าพเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ตลอดกาลประมาณเท่านี้ก็จะบอกไป เราอ่านให้ฟังนะครับ วิธีการรู้ว่าเป็นสุทันตะต้องมาพูดแบบนี้นะ ยตกังกาลังอัตโนสุทิงชานาติตตกังอปเดตวาอวเสสังมาสังวาทเวมาสังวาปริวสิตพัง ภิกษุรู้ความบริสุทธิ์ของตนตลอดกาลเท่าใด ให้นำการเท่านั้นออก แล้วอยู่ปริวาส1 เดือนหรือ2 เดือนที่เหลือ เอาเวลาที่ตัวเองบริสุทธิ์ออกไป อยู่เท่ากับช่วงที่ตัวเองไม่บริสุทธิ์ เพราะกรณีอย่างนี้คือมันต้องอาบัติเป็นอาจินแล้วก็ต้องแล้วปิดนานๆไปมาช่วงที่ตัวเองบริสุทธิ์มันน้อย นะครับช่วงที่ไม่บริสุทธิ์มันมากการอยู่ปริวาสวัน2 วัน 3 วันอะไรเป็นต้นที่เราเรียนไปในปฏิชนะเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่ปิดไม่น้อย แต่กรณีนี้ตรงข้ามกัน ไอ้ช่วงที่ปิดมากกว่าช่วงที่ไม่ปิด ก็เลยเอางั้นเลยเอางี้แล้วกันท่านพอบริสุทธิ์ช่วงไหนบ้างอะช่วงนั้นลบออกไป สมมติ ต้องอาบัติตั้งแต่วันแรกที่บวชเลย แล้วตัวเองตอนนี้10 พรรษา ไม่เคยลงปฏิโมกข์ไม่เคยแสดงอาบัติเลย นั่นแหละนะครับอ้าวท่านลงปฏิโมกข์กันไหมครับช่วงออกพรรษา ลงใช่ไหมแต่ผมได้ยินมาว่าบางที่เนี่ยเขาไม่ลงกันนะ ลงปฏิโมกข์เฉพาะช่วงเข้าพรรษา ซึ่งจริงๆไม่ถูกนะครับ การลงอุโบสถต้องลงทุก15 วันไม่ใช่ว่าเฉพาะเข้าพรรษา แล้วมันมีข้อดียังไงครับลงอุโบสถมันมีการชำระศีลกันก่อน คราวนี้การแสดงอาบัติกันก่อนลงปฏิโมกข์เนี่ยประโยคแรกใช่ไหมครับเป็นประโยคที่แสดงสังฆาทิเสสได้ ฉะนั้นท่านจะปิดอาบัติได้ไม่เกิน15 วันหรอก สุทันตะนะจำว่าตัวเองบริสุทธิ์ได้ช่วงไหนก็ลดช่วงนั้นออกไปแล้วอยู่ปริวาสเท่าวันที่เหลือ ตัวอย่างที่ท่านยกมาในอรรถกถาคือ1 เดือน2 เดือนแต่จริงๆไม่ใช่แค่นี้นะเอาเท่าที่ไม่บริสุทธิ์นั่นแหละนะครับ ถ้ากำหนดได้ว่าเป็นผู้ไม่บริสุทธิ์เพียงเดือนเดียวแล้วรับปริวาสไปประพฤติกำลังอยู่ปริวาสนั่นเองเกิดระลึกได้ถึงเดือนหนึ่งอีกพึงอยู่ปริวาสตลอดเดือนนั้นด้วยทีเดียวไม่มีกิจที่ต้องให้ปริวาสอีก ตรงนี้หมายถึงว่าตอนแรกที่บอกพระวินัยธรคิดว่าตัวเองไม่บริสุทธิ์แค่เดือนเดียวก็เลยอยู่ปริวาสเดือนหนึ่ง ไปมาตอนกำลังอยู่ปริวาสอยู่เนี่ยเกิดนึกเพิ่มได้ ก็อยู่ต่อเพิ่มไปเลย ไม่ต้องไปขอปริวาสใหม่นะครับเพราะว่าสุทันตปริวาสกรรมวาจาไม่มีการระบุวันชัดเจนอยู่แล้ว ผมว่าให้ดูตัวอย่างดีกว่าท่านสังเกตดูถ้าเกิดเป็นปฏิชนะปริวาสตัวนี้มันจะมีการระบุวันไว้เห็นไหมยังติดโสภิกขุสมวลาสังฆาทิเสสาอปติโยอปชิเอกหับปฏิฉันนายโยเห็นไหมกรณีนี้คือปิดไว้1วัน แล้วจะว่าปิดกี่วันนะครับถ้าปิด2วันก็อะไรทวีหับปฏิฉันนายโยปิด3วันก็ตีหับปฏิฉันนายโยแบบนี้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างกรรมวาจาของสุสันตปริวาสนะครับ สุนาตุเมภันเตตั้งโหอายังติโซภิกขุ สมวลาสังฆาทิเสสาอปติโยอปชิอาปติปริยันตังนาชานาติรติปริยันตังนาชานาติอาปติปริยันตังนาสรติรติปริยันตังนาสรติอาปติปริยันเตเวมติโกรติปริยันเตเวมติโกท่านผู้เจริญสงฆ์จงฟังข้าพเจ้าภิกษุชื่อติสสะนี้ต้องอาบัติสังฆาทิเสสหลายตัว อาปติปริยันตังนาชานาติไม่รู้ที่สุดอาบัติก็คือจำไม่ได้เลยว่าต้องกี่ครั้ง รติปริยันตังนาชานาติไม่รู้ที่สุดราตรี ต้องแล้วปิดไว้กี่วันบ้างก็ไม่รู้ อาปติปริยันตังนาสรติจำที่สุดอาบัติไม่ได้รติปริยันตังนาสรติจำที่สุดราตรีไม่ได้ อาปติปริยันเตเวมติโกสงสัยในที่สุดอาบัติรติปริยันเตเวมติโกสงสัยในที่สุดราตรี โสสังคังตาสังอาปตินางสุทันตะปริวาสังยาจิภิกษุนั้นก็เลยขอสุทันตะปริวาสเพื่ออาบัติเหล่านั้นกับสงฆ์ แค่นี้ก่อนก็จะให้ดูว่าเห็นไหมในสุทันตะปริวาสไม่เหมือนกับปฏิชนะที่มีการระบุวันชัดเจนเอาไว้ เป็นแต่การบอกว่าภิกษุนี้ไม่รู้ที่สุดอาบัติไม่รู้ที่สุดราตรีจำที่สุดอาบัติจำที่สุดราตรีไม่ได้แล้วก็สงสัยในที่สุดอาบัติสงสัยในที่สุดราตรีนะครับ ฉะนั้นถ้าเกิดกรณีตอนแรกคิดว่าจะอยู่แค่เดือนเดียวเกิดลึกได้ทีหลังว่าเอ้ยมันมากกว่านั้นนะช่วงที่เป็นอาบัติแล้วปิดไว้เนี่ยก็อยู่เพิ่มไปเลย อยู่จนกว่าจะสบายใจ ฉะนั้นผมบอกว่าสุทันตปริวาสเนี่ยที่ผมเห็นมานะ พระกลุ่มที่ศึกษาวินัยมาไม่มีใครอยู่กันสักทีส่วนใหญ่นะ นอกจากเป็นกรณีที่ท่านเป็นแนวเลอะเลือนมาแต่แรกนะครับเพิ่งไม่ได้เรียนวินัยมาแต่แรกอะไรเงี้ยนะ จนเพิ่งมาเรียนตอนผ่านมาหลายๆปี มันเลยจำอะไรไม่ได้ก็เลยอยู่แบบนั้น เอกจังไม่ต้องไปพูดนะครับมันเพิ่มมาไม่รู้ว่าจากไหนกันมา เอกจังไม่มี ถามว่าขอปริวาสทีละ3รูปได้ไหมได้นะครับ จริงๆโอกาสที่จะสวดพร้อมกันขนาดนั้นมันยากมากนะท่านเพราะอะไร ท่านต้องอาบัติแบบเดียวกันเป๊ะเหรอ มาขอทีละ3ทีละ3เนี่ย ผมเคยทำอย่างนั้นนะแต่เป็นเฉพาะกรณีที่พระที่มาขอเนี่ยต้องอาบัติแบบเดียวกันเป๊ะเลยเช่นต้องแบบนี้ปิดไปเท่ากันเป๊ะ แต่โอกาสเนี้ยมันยาก ขนาดแค่ปิดเนี่ยบางทีปิดไม่เท่ากันหรอกใช่ไหมคนนึงปิด2วันคนนึงปิด3วันอะไรเงี้ยผมเลยว่าถ้าเกิดป่าปริวาสไหนที่ไม่มีการถามรายละเอียดของพระนะครับสักว่าสวดให้ ไม่ควรจะไปอยู่แต่แรกนะครับ คือใครไปเขาก็สวดให้หมดเลยเหรออาจารย์ จริงๆแล้วเนี่ยไอ้การทำสังฆกรรมไม่เป็นธรรมเนี่ยมันจะมีอาบัติได้นะ กรณีจงใจ รู้อยู่ว่าสังฆกรรมนี้ไม่เป็นธรรมอ่ะไม่เป็นธรรมคืออะไรครับ เขาไม่ได้ต้องอาบัติ ไปสวดให้อ่ะ ตอนอัพภานจำได้ไหมครับอัพภานจะมีพูดถึงว่าถ้าเกิดพระไม่ครบแล้วยังออกพานให้เนี่ย เป็นผู้ควรถูกตำหนินะครับพระที่ทำสังฆกรรมก็คือเป็นอาบัติทุกกฎ ฉะนั้นถ้าเกิดเรารู้ชัดๆว่ารูปนี้ไม่ต้องอาบัติไม่ควรสวดปริวาสให้ ผมเคยเจอนั้นเขาจะมาขอมานัดถามไปถามมาอยู่ปริวาสไม่ถูกอ่ะผมไม่สวดให้เลยนะให้ไปอยู่ปริวาสใหม่ ไม่ใช่ว่าเขามาขอให้สวดนั้นสวดนี่เขาจะสวดให้เขาหมดต้องถามให้ละเอียดว่าเขาต้องแบบไหนควรอยู่ปริวาสแบบไหน ฉะนั้นต้องปรึกษาครูบาอาจารย์นะครับว่าท่านต้องแบบนี้ควรอยู่ปริวาสชนิดไหนนะครับให้เหมาะกับโรคที่เป็นถ้าเกิดกรณีพระที่มาขอปริวาสท่านต้องอาบัติแล้วจำวันได้ชัดเจนก็ให้ปฏิชนะได้แต่ถ้าเกิดกรณีท่านเป็นคนเลอะเลือนไม่รู้เลยว่าต้องกี่ครั้งปิดไปกี่วันอะไรเงี้ยก็ สุทันตะก็ได้เหมือนกัน แต่เป็นกรณีที่มันจำไม่ได้เลยนะ ถ้ายังพอจำวันได้ผมจะไม่แนะนำสุทันตะ นะครับเดี๋ยวจะมีตัวข้างหน้าเดี๋ยวจะพูดต่อไปนะครับ สุทันตะมี2อย่างจุลสุทันตะกับมหาสุทันตะ เมื่อกี้พูดถึงจุลสุทันตะเพิ่มวันได้ลดวันได้ นะกรณีที่นึกได้ทีหลังก็เพิ่มวันไปอยู่ไปเลยนะครับไม่ต้องไปสวดใหม่ แต่มหาสุทันตะเพิ่มจำนวนวันไม่ได้แล้วนะครับมีแต่ลดวันได้ มหาสุทันตะกรณีนี้คือ เอาตั้งแต่วันบวชไปเลย อยู่ปริวาสเท่ากับวันที่บวชไปเลย คือเป็นกรณีที่จำไม่ได้เลย รู้แต่ว่าบวชมันก็ต้องอาบัติเลยอะ เอาตั้งแต่วันแรกที่บวชแล้วก็จำไม่ได้เลยว่าเปิดเผยเมื่อไหร่อะไรยังไง ก็อยู่ตั้งแต่เอาวันบวชไปเลย อยู่ยาวไปเลย บวช10 ปีมาก็อยู่10 ปีไป มันเพิ่มวันไม่ได้แล้วเพราะอะไรเพราะมันเอาสูงสุดของวันบวชแล้วแต่ลดได้เพราะอะไรเกิดเรื่องที่หลังว่าเฮ้ย เพิ่งนึกออกไอ้3 เดือนแรกเนี่ยเราไปเข้าอบรมวิปัสสนาจารย์นี่หว่าไอ้ช่วงนั้นเนี่ยเราบริสุทธิ์จากอาบัติอยู่นะ ก็ลดไป3 เดือน แบบนี้นะครับ มันเป็นไปได้นะครับที่ท่านอยู่สุทันตะแบบหลายๆปีอ่ะ กรณีอย่างนี้ไงกรณีที่บวชมานานแล้วเพิ่งมาได้เรียนวินัย ผมเลยพูดได้ฟังว่าถ้าเกิดท่านบวชปุ๊บได้เรียนวินัยเลยเนี่ยเป็นบุญของท่านแล้วนะครับเพราะว่า คือถึงท่าน ถูกกิเลสกุ้มลุมต้องอาบัติขึ้นจริงๆนะ ท่านจะรู้วิธีการบริหารเพื่อไม่ให้ต้องอยู่ปริวาสนานๆอ่ะ เพื่อไม่ให้ต้องออกอาบัติยากอ่ะ ถึงมันมีต้องอาบัติได้นะไม่ใช่ว่าเรียนวินัยแล้วจะไม่ต้องอาบัติไม่ใช่อย่างนั้นเพียงแต่ว่า มันจะรู้วิธีการบริหารเพื่อให้มันออกจากอาบัติง่ายกว่าเขาอ่ะ มันจะต่างจากคนที่ไม่รู้เรื่องอ่ะต้องแล้วต้องซ้ำต้องปิดไปนานแล้วต้องอาบัติซ้อนอะไรมันวุ่นวายหมดอ่ะกว่าจะมาเรียนวินัยรู้เข้าโอ้ยมาปรึกษาครูบาอาจารย์ เหนื่อยใจเลยนะ คนที่เหนื่อยคือครูบาอาจารย์เนี่ยแหละต้องซ้อนแล้วซ้อนอีกต้องแต่งคำวาจาใหม่อ่ะไม่มีในแบบหนังสือพวกปริวาสพวกอะไรที่มีอาจารย์ท่านทำไม่อยู่นะเพียงแต่ว่า เขาเป็นตัวอย่างเฉยๆซึ่งการต้องอาบัติของพระเราเนี่ยบางทีไม่อยู่ในแบบนะครับอาการที่ต้องอ่ะมันต้องไปแต่งคำวาจาเพิ่มใหม่ ฉะนั้นอาจารย์วินัยธรเลยก็ต้องรู้บาลีด้วยจะได้สามารถแต่งคำวาจาได้นะครับ อ่ะผ่านแล้วนะจำไม่ง่ายนะครับจุละกับมหานะความแตกต่างคือจุละเพิ่มวันได้ลดวันได้มหา เพิ่มวันไม่ได้แล้วแต่ลดได้นะครับ สุทธันตปริวาสสงฆ์ควรให้แก่ภิกษุเหล่านี้คือภิกษุผู้ไม่รู้จำนวนราตรีทั้งหมดหรือบางส่วนภิกษุผู้จำจำนวนราตรีไม่ได้และภิกษุผู้มีความสงสัยในจำนวนราตรีนั้น จริงๆก็หลักการเดียวกันก็คือไม่รู้หรือจำไม่ได้หรือสงสัยไม่แน่ใจ